ขอต้อนรับเข้าสู่ เงาแห่งอโยธยา พอดแคสต์เรื่องเล่าลี้ลับแห่งอโยธยา ตำนานที่ไม่เคยเลือนหายไปไหน วันนี้ เราจะพาคุณดำดิ่งลงไปในห้วงเวลา สู่ใจกลางของอดีตอันรุ่งโรจน์ และแฝงเร้นด้วยความลึกลับของกรุงศรีอยุธยา นครที่เคยยิ่งใหญ่ แต่ก็เต็มไปด้วยเรื่องราวชวนขนลุก ตำนานที่ถูกกระซิบเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น และยังคงวงเวียนอยู่ในผืนดินแห่งกาลเวลา เรื่องราวที่เราจะเปิดประตูสู่มิติเร้นลับในวันนี้ คือตำนานของผีแห่งนครลับแล นครที่ซ่อนเร้นอยู่ในมิติแห่งกาลเวลา ที่อยุธยา เมื่อเอ่ยถึงคำว่านครลับแล ภาพจำของผู้คนส่วนใหญ่ มักจะพุ่งตรงไปที่เมืองเร้นลับในป่าเขาทางภาคเหนือ เมืองที่ว่ากันว่ามีแต่ผู้หญิง และจะปรากฏให้เห็นเฉพาะผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เท่านั้น แต่ใครจะรู้ว่า ในอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของกรุงศรีอยุธยาเอง นครที่เคยเป็นศูนย์กลางของโลก เป็นแหล่งรวมอารยธรรม ความมั่งคั่ง และผู้คนจากหลากหลายชั่วชาติ ก็มีเรื่องเล่าถึงดินแดนที่ซ่อนเร้นเช่นกันครับ สถานที่ที่ไม่ได้ปรากฏบนแผนที่อย่างชัดเจน ไม่มีใครสามารถเข้าถึงได้โดยง่ายดาย ราวกับว่ามันดำรงอยู่ในอีกมิติหนึ่ง ที่ซ้อนทับอยู่กับโลกที่เรามองเห็น ดินแดนแห่งนี้ อาจไม่ใช่เมืองที่จับต้องได้ดั่งกายเนื้อ ไม่ใช่สิ่งก่อสร้างที่ยังคงอยู่ให้เราเห็นเป็นรูปธรรมในปัจจุบัน แต่มันคือส่วนหนึ่งของอยุธยาที่ถูกกลืนกินโดยความลึกลับ อาจเป็นซากของวังเก่าที่ถูกทิ้งร้างและกลายเป็นเขตอาถรรพ์ วังที่เคยเป็นที่ประทับของเจ้านายชั้นสูง เต็มไปด้วยชีวิตชีวา แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ความรุ่งเรืองก็จางหาย เหลือไว้เพียงความเงียบงัน และพลังงานบางอย่างที่ยังคงวงเวียนอยู่ หรืออาจจะเป็นวัดโบราณที่หายสาบสูญไปจากสายตาผู้คน วัดที่เคยเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธ เต็มไปด้วยพระธรรมคำสอน แต่ด้วยเหตุผลบางประการ อาจเป็นภัยสงคราม ภัยธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งคำสาปแช่ง ทำให้วัดนั้นเลือนหายไปจากความทรงจำ และเหลือไว้เพียงตำนานที่เล่าขานกันปากต่อปาก เรื่องเล่าขานกันว่า พื้นที่แห่งนครลับแลในอยุธยาเหล่านี้ จะปรากฏให้เห็นได้เฉพาะผู้ที่มีดวงจิตพิเศษเท่านั้นครับ ผู้ที่มีสัมผัสที่หก ผู้ที่สามารถรับรู้ถึงพลังงานที่มองไม่เห็น หรือบางครั้ง ก็ปรากฏแก่ผู้ที่หลงทางจนไร้ซึ่งทิศทาง ผู้ที่เดินวงเวียนอยู่ในป่าลึก หรือในซากปรักหักพังของเมืองเก่า จนกระทั่งจิตใจอ่อนล้า หรือผู้ที่ถูกดึงดูดด้วยพลังงานบางอย่าง พลังงานที่มาจากอดีต ที่ยังคงวงเวียนอยู่ณที่แห่งนั้น และณที่แห่งนั้นเอง ที่ดวงวิญญาณอันทรงพลังยังคงเฝ้ารักษาอาณาเขตนี้ไว้ ไม่ให้ผู้ใดล่วงเกินโดยง่ายดาย ตำนานที่โดดเด่นที่สุดที่เกี่ยวข้องกับนครลับแลแห่งอยุธยา คือเรื่องราวของแม่นางจันทราครับ เธอคืออดีตนางข้าหลวงผู้มีรูปโฉมงดงามราวกับนางในวรรณคดี มีกิริยามารยาทอันอ่อนช้อย งดงามทั้งกายและใจ แม่นางจันทราไม่ได้เป็นเพียงหญิงงามธรรมดา เธอเป็นผู้ที่มีความรู้แตกฉาน เป็นผู้ดูแลห้องสมุดหลวงและคัมภีร์โบราณอันล้ำค่าในราชสำนักอยุธยาตอนปลาย คัมภีร์เหล่านั้นบรรจุความรู้ ภูมิปัญญา และเวทมนต์โบราณที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เธอรักและหวงแหนความรู้เหล่านี้ยิ่งกว่าชีวิตของตนเอง ในคราวเสียกรุงครั้งที่สอง เมื่อกองทัพข้าศึกบุกเข้ามาประชิดพระนคร ไฟสงครามแผดเผาทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า เปลวเพลิงลุกโชนเผาผลาญบ้านเรือน วัดวาอาราม และพระราชวัง ความโกลาหลและความหวาดกลัวปกคลุมไปทั่วทั้งพระนคร แม่นางจันทรา ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักชาติและความหวงแหนในมรดกของแผ่นดิน เธอพยายามอย่างสุดกำลังที่จะปกป้องคัมภีร์และเอกสารสำคัญจำนวนมากให้พ้นจากเปลวเพลิง และการทำลายล้างของข้าศึก เธอรู้ดีว่า หากความรู้เหล่านี้ถูกทำลายไป อยุธยาก็จะสูญเสียจิตวิญญาณที่แท้จริง เล่ากันว่า แม่นางจันทราได้นำคัมภีร์เหล่านั้นไปซ่อนไว้ในห้องลับใต้ดินของวังหลวงแห่งหนึ่ง ห้องลับที่ถูกสร้างขึ้นอย่างแยบยล น้อยคนนักที่จะรู้ทางเข้าออก เป็นความลับที่ถูกเก็บงำไว้อย่างดี เธอหวังว่าเมื่อสงครามสงบลง ความรู้เหล่านี้จะยังคงอยู่ เพื่อเป็นรากฐานในการฟื้นฟูแผ่นดินอีกครั้ง แต่แล้ว โศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้น ในขณะที่เธอกำลังจะนำคัมภีร์เล่มสุดท้ายเข้าไปซ่อน เธอถูกทหารข้าศึกพบตัวเข้าเสียก่อน ณ ปากทางเข้าห้องลับนั้นเอง ท่ามกลางเปลวเพลิงและเสียงดาบที่กระทบกัน แม่นางจันทราถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม ด้วยแรงอธิษฐานสุดท้ายที่จะปกป้องความรู้ของแผ่นดิน ด้วยความเจ็บปวดที่เห็นอยุธยากำลังจะล่มสลาย และด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ที่มีต่อแผ่นดินเกิด ดวงวิญญาณของแม่นางจันทราจึงไม่ยอมไปสู่สุคติ เธอเลือกที่จะอยู่ เพื่อเฝ้ารักษาความลับและมรดกของชาติ วิญญาณของแม่นางจันทราผูกติดอยู่กับพื้นที่ลับแห่งนั้น ทำให้บริเวณรอบๆห้องลับ และอาจรวมถึงส่วนหนึ่งของวังที่พังทลายไปแล้ว กลายเป็นนครลับแลแห่งอโยธยาที่ผู้คนทั่วไปมองไม่เห็น หรือหากเห็นก็ไม่อาจเข้าถึงได้โดยง่าย มันเป็นเหมือนม่านหมอกที่กั้นขวาง เป็นกำแพงที่มองไม่เห็น ที่ปกป้องความลับของอดีตเอาไว้ ผู้ที่บังเอิญหลงเข้าไปในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ มักจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาคล้ายเสียงอ่านคัมภีร์โบราณ เสียงที่ดังมาจากที่ใดที่หนึ่งในความว่างเปล่า บางครั้งก็เห็นเงาร่างหญิงสาวในชุดไทยโบราณปรากฏขึ้นเพียงชั่วขณะ ก่อนจะเลือนหายไปในสายลม ราวกับจะเตือนให้รู้ว่า ที่นี่มีเจ้าของ หากเป็นผู้มีจิตบริสุทธิ์ ผู้ที่เข้ามาด้วยความเคารพ หรือผู้ที่ต้องการค้นคว้าหาความรู้โดยไม่คิดร้าย แม่นางจันทราอาจนำทางให้พบกับทางออก หรือบางครั้ง อาจจะได้รับความช่วยเหลือในรูปแบบที่คาดไม่ถึง แต่หากเป็นผู้ที่คิดจะล่วงละเมิด ผู้ที่เข้ามาด้วยความโลภ คิดจะค้นหาสมบัติ หรือพยายามขุดคุ้ยความลับโดยไม่ได้รับอนุญาต พวกเขาจะต้องพบเจอกับเหตุการณ์ประหลาด ที่จะทำให้ชีวิตของพวกเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พวกเขาอาจจะเดินวงเวียนอยู่ในเขาวงกตที่มองไม่เห็นจนเสียสติ จิตใจแตกสลายด้วยความหวาดกลัว หรือบางรายถึงขั้นเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา โดยไม่มีใครพบศพ หรือไม่สามารถหาสาเหตุการตายที่แท้จริงได้ ราวกับว่าพวกเขาถูกกลืนหายไปในมิติของนครลับแลแห่งนั้น เรื่องเล่าเหล่านี้เป็นเครื่องย้ำเตือนว่า แม้กาลเวลาจะผ่านไปหลายร้อยปี อยุธยาจะล่มสลายไปแล้ว แต่ดวงวิญญาณแห่งอยุธยา โดยเฉพาะดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของแม่นางจันทรา ยังคงเฝ้ารักษาความลับ ปกป้องมรดก และคุ้มครองผืนแผ่นดินของตนอยู่เสมอครับ เป็นตำนานที่สะท้อนถึงความผูกพันอันยาวนานระหว่างผู้คนกับสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ และพลังงานที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในทุกอณูของกรุงศรี ตำนานของแม่นางจันทรา ผีเฝ้านครลับแลแห่งอโยธยา เป็นเพียงหนึ่งในเรื่องราวมากมายที่ยังคงวงเวียนอยู่ในมิติซ้อนทับของกรุงศรี ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อ เรื่องเล่าขาน หรือเพียงจินตนาการ มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความลึกลับของอดีต และความผูกพันอันยาวนานระหว่างผู้คนกับสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ แล้วคุณล่ะครับ เชื่อในเรื่องราวเหล่านี้มากน้อยแค่ไหน สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านหลับฝันดี และโปรดติดตามเงาแห่งอโยธยาในตอนต่อไป สวัสดีครับ